ฝนตกมันสิไปเลี้ยวเลยเหรอ
ตอนนี้กำลังขึ้นเขาพะเนินทุ่งนะครับ มีพ่อ นุ พ่อออยแม่ เอยอยู่ข้างหลัง ทางยากมาก นิดนึง
กำลังคำนวณเส้นทางใหม่
จี พี เอส กำลังงง
อยู่ยังอ่ะเยอะยัง คงนิ่มแล้วนี่หว่า
กินเยอะ เมื่อคืนกินตั้ง กี่ก้อนเมื่อคืน
ไหนต้นไม้ใหญ่มีเหรอเริ่มมีแล้ว เอาสักได้สักสอง
แม่ว่าแปดนะพี่ออย
สองต้น
วันแปด วันนั้น